กัดแขนตัวเองเลยได้ไหมมาค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเดียอีกครั้งนะคะ ในช่อง Perfume Diary วันนี้น้ำหอมที่เราจะมารีวิว เป็นน้ำหอมหนึ่งใน favorite ของเราปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ได้ฤกษ์รีวิวสักทีนะคะสำหรับตัวนี้ Minnie Mouse จาก House of Sillage ดูขวดสิคะ โอ้โห ทุกมิติคือสวยงามมากๆเลย ถ้าใครยังไม่เคยได้ยินเนาะ น้ำหอมตัวนี้มาจากบ้าน House of Sillage นะ แล้วคนก่อตั้งก็คือคุณนิโคลมาเตอร์เนี่ย เขาเป็นคนที่หลงใหลในกลิ่นน้ำหอม หลงรักน้ำหอม แล้วเขาก็มีปณิธานในการสร้างน้ำหอมมาว่าจะต้องเป็นน้ำหอมที่ Luxury ขวดเป็นที่น่าจดจำ ทุกคนจำได้เลยว่าลักษณะของเขาเนี่ยเป็นลักษณะเป็นแบบรูปคัพเค้กแบบนี้เนาะ ก็จะรู้เลยว่ามาจากบ้านนี้นะคะ House of Sillage เนี่ยเราเรียกกันย่อๆว่า เอช โอ เอส นะคะ แล้วก็เป็นน้ำหอม Niche Luxury แบรนด์เนี่ยอยู่ที่แคลิฟอร์เนียอเมริกานี่เองนะคะ แต่ว่าน้ำหอมตัวนี้ผลิตจากในฝรั่งเศสนะคะ เออ ลืมให้ดูกล่องเลย <laughs> มาค่ะ House of Sillage ก็คือมาในกล่องแพ็กเกจสวยงามหรูหราแบบนี้เลยนะคะ เปิดมาเป็นแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เปิดมาเป็นแบบนี้เลย Disney X House of Sillage นะคะ ตัว Packaging เนี่ยคือมัน breathtaking จริงๆไหม ใช่ค่ะ คือถ้าเห็นตัวจริงแล้วคือขวดสวยงามมากๆ Collection เนี้ยเขาไป collab กับ Disney เนาะ ก็จะมี Mickey Mouse กับ Minnie ใครเคยไปดิสนีย์แลนด์มั่ง ใช่ไหม สิ่งที่ทุกคนเห็นเลยก็คือเดินไปก็จะเห็นแต่หูอะ เด็กผู้หญิงก็จะใส่หูเป็น Minnie Mouse ผู้ชายก็เป็น Mickey Mouse เนาะ แล้วเราเป็นคนที่ชอบ Mickey Mouse มากๆ มันเป็นตัวการ์ตูนที่เราประทับใจตั้งแต่ตอนเด็กๆเนาะ เราก็เลยไปดูรีวิวเนาะ ตัว Mickey Mouse อะเราไม่ได้ชอบลักษณะของเขาอะ แต่ Minnie Mouse คือมันมันโดนใจเรามากๆๆ เรียกว่าออกมากี่ครั้งอะก็คือหมด หมดแล้วหมดอีก แต่จะให้เรามาซื้อในราคาเต็ม สามร้อยเก้าสิบห้า เราก็เลยรอเขาลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เลยซื้อ แต่ถ้าเพื่อนๆรอบางทีอะดีลมันก็อาจจะได้ที่ สี่สิบ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนช่วงคริสต์มาสเนี่ยเขามีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ไม่ต้องรีบร้อนไปหาซื้อราคาเต็มนะคะ อย่าหาทำแบบนั้นนะ ตัวนี้เขาจะมาใน เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้ฝาหนักมากๆ ก็จะมีสัญลักษณ์ของ Disney นะ House of Sillage ตัวขวดตรงฝาของเขาเนี่ย เห็นได้เลยว่าเขาประดับประดาไปด้วยคริสตัล และนี่คือคริสตัลจาก Swarovski นะคะ แล้วตรงส่วนโบเนี่ยก็จะเป็นเม็ดเล็กๆเนาะ แล้วก็มันไล่มาจากข้างบนกับข้างล่างเนี่ย ขนาดก็จะไม่เท่ากัน ตรงนี้มีถึง หนึ่งร้อย เม็ดเลยนะคะ นี่ แล้วก็หนัก ตัวนี้คือหนักมากๆ ส่วนตัวแก้วเนี่ยเขาทำมาจากแก้วชั้นดีจากฝรั่งเศสนะ แล้วมันมีการ paint นะคะ ไล่สี ด้วยมือนะ นี่คือการไล่สี paint จากช่างฝีมือดีนะคะ เป็นลักษณะของ ombre ก่อนที่เราจะ blind buy ซื้อนะคะ เราดูรีวิวค่อนข้างเยอะเนาะ สิ่งอื่นใดเลย เราชอบ packaging ของเขา แล้วเราถือว่าถ้าเราซื้อมาแล้วเราไม่ชอบเนี่ย อย่างน้อยอะเราก็เก็บไว้นะคะ มันเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งเนาะ คือคนใส่น้ำหอมอะมันก็เป็นศิลปะ แล้ว packaging หรือว่าตัวขวดน้ำหอมสำหรับเรา มันคืองานศิลปะ งานศิลปะเนี่ยมันจะขายราคาเท่าไหร่ก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าชอบหรือไม่ชอบ เราก็ถือว่ามันเป็นงานศิลปะชนิดหนึ่งเนาะ แต่สำหรับเราคือเราชอบมากๆเลยตั้งแต่เปิดจนจบนะคะ เรามาดูตัวกลิ่นโน้ตกันมั่ง type กลิ่นของเขาเนี่ยเป็นแบบ gourmand เนาะ ถ้าคนที่ชอบ gourmand นี่น่าจะชอบตัวนี้ได้ไม่ยากเลยนะคะ ตัวหัวฉีดก็คือทำได้ดีมากๆเช่นกันนะคะ มันเป็นกลิ่นมัชเมลโล่วิปครีมบวกกับราสเบอรี่อะราสเบอรี่มันคือจะแทรกเข้ามาเลยตั้งแต่ช่วงเปิดเลยนะคะ
ตัว top note ก็จะมี marshmallow วิปครีม ตัว middle note ก็จะเป็น raspberry caramel coconut หรือว่ามะพร้าว ตัว base note ของเขาก็จะเป็นวานิลา มัส แล้วก็ไม้ซีดา
ภาพที่เรามองมินนี่เนาะก็จะเป็นตัวการ์ตูนที่มีความสดใสร่าเริงน่ารักแล้วก็ดูมีความเป็นผู้หญิงอยู่ด้วย กลิ่นนี้มันทำให้เรารู้สึกแบบนั้นเป็นผู้หญิงที่ครบทุกมิติจริงๆ อาจจะเปิดมาด้วยความสดใสร่าเริงนะพอกลิ่นมัน develop ไปแล้วเนี่ยมันมันดูเป็นกลิ่นที่ให้ความมีความผู้หญิงอยู่ในนั้นด้วย แล้วก็เป็นคนที่เบิกบานร่าเริง แล้วก็มีความสุขแล้วก็เป็นมิตรกับคนอื่นอะคือตอนแรกคิดว่ามันจะเด็กมากๆ พอ dry down ไปแล้วอะความผู้หญิงเต็มตัวมันขึ้นมาเลยอะซื้อมาแล้วไม่ผิดหวังเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะซื้อมาแบบ blind buy เนาะกลิ่นตอนที่เราใส่อะมันทำให้เรารู้สึกกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะคือทุกคนอะเวลาไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์นะเนาะใจมันไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่อะใจมันก็จะกลับไปเป็นเด็กอะเนาะกลิ่นเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบนั้นได้จริงๆค่ะ ในช่วงแรกที่เขาเปิดมาเป็นกลิ่นมัชเมลโล่เนี่ยแล้วมันก็จะเป็นมัชเมลโล่แบบ creamy แล้วก็ใสสว่างโปร่งๆนะ มันไม่ได้ทึบมาก มันเป็นกลิ่นที่ไม่ไม่ไม่หนักแน่น ถ้าคุณนึกถึง gourmand แล้วคุณนึกถึง Love Don't Be Shy มันคล้ายกันค่ะ แต่ว่า Don't Be Shy เนี่ยมันจะหนักมันจะแน่นกว่าเนาะตัว Love Don't Be Shy แต่ตัวเนี้ยมันเป็นกลิ่นที่ออกแนว gourmand คล้ายๆแบบนั้นนะ แต่ว่ามันใสกว่ามันสว่างกว่า จริงๆอะแอบเปิดมากลิ่นแบบ nail polish นิดนึง แต่ว่ามันมาแค่แบบแวบเดียวเนาะ เราเป็นคนทาเล็บเพราะว่ากลิ่นเปิดมาปุ๊บเนี่ยมีความรู้สึกว่าได้กลิ่นของยาทาเล็บนิดนึง แต่แบบมันเป็นแค่แบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็แบบปลิวไปเลยนะ คนที่ชอบสาย gourmand อะน่าจะชอบกลิ่นนี้ได้ไม่ยากเลย พอมัน dry down มาแล้วอะกลิ่น เบอร์รี่อ่ะมันก็ยังจะติดอยู่นะ ไปผสมกับวานิลา ซึ่งมันเป็นความกลมกลืนกลมกล่อม แล้ว blend ออกมาได้ดีมากๆนะคะ มันทำให้มิติของความเป็นผู้หญิงอ่ะขึ้นมา แล้วก็มัสตรงเนี้ยมันไม่ได้เด่นชัดมาก มันไม่ได้หนักมาก สำหรับเราเราไม่ได้กลิ่น coconut ในนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นคนที่ชอบสายขนมสาย gourmand อะ ตัวนี้เป็นอีกกลิ่นหนึ่งเลยที่เราแนะนำ ถึงแม้ว่ามันจะหาดมไม่ได้นะ ในประเทศไทยตอนนี้เนาะ ถ้าคุณอยู่ที่อเมริกาหรือสามารถมีเพื่อนที่ฝากซื้อได้หรือว่าอยากได้เป็นตัวทดลองก่อนน่ะ ลองไปหาในเว็บ Etsy ดูนะคะ เขาจะมีตัวแบ่งขายเนาะ ล่าสุดเนี่ยอาจจะมีขายที่ใน Macy's แต่เป็นออนไลน์นะคะ ยังไงอะหาซื้อจากเว็บโดยตรงดีกว่า แล้วรอเขาทำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยซื้อนะคะ เมื่อคืนเราใส่กลิ่นนี้นอน เชื่อไหม แปด ชั่วโมงตื่นมา ยังได้กลิ่นชัดอยู่เลยนะคะ performance ทำได้ดีมากๆเลย คือมันจะอยู่กับเราอะตัวเรานะ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง ช่วงแรกๆ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมงแรกนะ กลิ่นมันค่อนข้างที่จะฟุ้งดีมาก แล้วหลังจากนั้นอะมันจะค่อยๆ drop ลงมา แต่ แปด ชั่วโมงแล้วกลิ่นยังชัด ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ฟุ้งเหมือนตอนแรก แต่ว่าทุกครั้งที่เราหยิบขึ้นมาดมเนี่ย มันยังได้กลิ่นที่ชัดเจนอยู่นะคะ ยิ่งเวลาผ่านไปอะกลิ่นมันจะยิ่งหอม คือเป็นกลิ่นที่แบบ นี่กัดแขนตัวเองได้ไหมอ่ะ กัดแขนตัวเองเลยได้ไหม สำหรับกลิ่นนี้ไม่มีอะไรจะติ อืม เราขอติดแค่เรื่องที่ว่าเขาอาจจะแพงไปนิดนึงเนาะ แล้วก็อย่างเมืองไทยเนี่ยหาดมไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่อยากให้ซื้อ blind buy นะคะ จบการรีวิวน้ำหอม นี่สุดน่ารัก ขวดสวยอะไรอย่างนี้ Minnie Mouse จาก House of Sillage ลงไปแล้วนะคะ สำหรับคนที่มีคำถามนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ อ้อ ลืมบอกไปค่ะว่ากลิ่นนี้ใช้แล้วไม่ซ้ำใคร ประโยคนี้ใช้ได้แน่นอน เพราะว่านอกจากหาซื้อยากซื้อไม่ทันแล้ว คุณยังต้องชิปมาจากอเมริกาอีก เพราะฉะนั้นคุณไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนค่ะ